สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอย่างที่พบกับเกม State of Decay นะผมโอ้โหก็เดี๋ยววันนี้นะผมมารับชมกันอีกครั้งนะตอนนี้คือซอมบี้จะเข้ามาตีบ้านนะผม โอ้โห <laughs> แย่แล้วครับผม โอเค ซอมบี้จะมาบุกบ้านเรานะฮะตอนนี้คือแบบ มันรอกล้ามเข้ามาแล้ว เอาดิเอาดิ ข้ามมาแล้ว จัดการไปหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งฮะกำลังขึ้นมา อะไรครับโหมันพังไปแล้วอะ พังไวมาก โอเคตัวนี้ตัวนึง ปิดประตูแป๊บ เยี่ยม ต้องคอยป้องกันให้ดีนะผม อย่าให้มันเข้ามา เอาละขึ้นมาลงมา เรียบร้อย ทุกคนถือว่ารับมือได้ดีนะฮะตอนนี้ มีฝั่งนี้นะผมที่กำลังจะเข้ามา ไหนวะประตูนี่เหรอ มาเลย ปิดประตูแป๊บ เฮ้ยอะไรอ่ะ ซอมบี้แก๊สระเบิดเหรอ โอ้โหดีนะที่เพื่อนยิงด้านหน้าโอ้โหถ้ายิงด้านในนี่คือแย่เลย <laughs> โอเคตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกับเคลียร์พวกซอมบี้เนาะ โอ้ย โล่งอกโล่งใจ เฮ้ยไอ้ตัวนี้อยู่บนนี้ มาเนี่ย เคลียร์เรียบร้อยครับผม
And we're still here. Cheers to us.
โอ้โหได้ตังค์ตั้ง200กว่า
I'm not sure I like the way things have been going lately.
ตอนนี้โหอารมณ์เราตกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมียามีอะไรที่แบบโอ้โหยังไม่พร้อมเลย โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้อง ซื้อตัวใหม่จากตัวหนึ่งครับผม ตัวเดเบต ผมขอเรียก
Any chance Red Talon has an extra ass kicker interested in joining our team?
เพิ่มสักคนหนึ่งแล้ว กันเนาะ มาคนไหนดี
Absolutely. We have a nearby agent who will respond shortly to your request.
หวังว่าจะได้คนที่ดีๆนะ200กว่าเมตรนะผมตอนนี้คือผมไม่มีรถใช้เลย โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งกรีดอย่าเพิ่งกรีดใครสั่งให้กรีด หลบ
I need a breather.
โอ้โหโอ้โห หลบไปอุ้ยโดนหลบไม่ทัน โอเคหลบไปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น รอ stamina แบบอัพโหลด สักขามัน สักขามัน แค่นี้แหละหนีก่อน <laughs> ปล่อยให้มันคานไปงั้นแหละ เฮ้ย ตอนนี้คือแบบเราทำอะไรเร็วๆไม่ได้นะ เราต้องค่อยๆไปนะผม โหมดนี้คือแบบยากจริงๆ โอ้โห มาเนี่ย
Feral incoming!
เฮ้ยไปโล โอ้แย่ละ เราไปอุ้ยโดน โอเค
Aim for the head.
ลงไปอุ้ยเก็บโดนเก็บโดน โอเคโอ้ ลงหนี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 แย่ละแย่ละโอ้โหซอมบี้อย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นครับพี่
And I'm out.
ยากระปุกสุดท้าย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหนี่แหละข้ออันตรายผมคือเจอพวกเปโล โอ้โหแล้วพวกนี้ไอ้นี่มันดันไปอยู่ในบ้านเหลืองอีก งานงอกเลย
Oh, how nice.
โอเค เอาละ คุณเอาละคุณครับ จัดการเลยครับคุณ คุณครับรับมือให้ไวแล้ว กัน
Hey there. Hey, buddy.
อุ้ยโดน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 โอ้
I almost missed you.
โหเนี่ย ไอตัวนี้มันพ่นไอ้นี่ได้ผมต้องระวังเลย สวย โอ้โหฝีมือไม่ธรรมดานี่หว่ายิงตายหมดเลย ไอ้นี่ไปยืนอยู่ข้างบนวะน่ะ <laughs> โอเคยังเคลียร์บ้านเหลืองตรงนี้ได้อยู่นะ ไหนไหน ซอมบี้ไม้ครับผม มาเนี่ยโอ้โอ้
Work.
สุดยอดเลย
Here I am, as promised.
เพื่อน โอเคตรงนี้ก็น่าเอานะ น่าเอาอยู่ครับผม
Here I am, as promised.
สวย มาเลยเพื่อน เข้ามาที่บ้านเราดีกว่ามาอยู่ด้วยกัน
Oh, this again.
อุ้ยของเต็มอ่ะ
Fabulous.
ของเต็ม
Huh?
แล้วโอ้เขามีของประมาณนี้อยู่นะฮะ โอเคก็ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ของเราเต็มมากๆเลย ผมลืมเก็บของ
Nothing here. Like, at all.
ค้นหาให้ทั่วก่อนแล้วกัน
Ugh, I should kick my own ass for that.
โอเคได้ ยา
If only I had room for it.
เอาไงดีวะไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปค้น บ้านหลังที่มันมีเหล็กก่อนแล้วกันอันนี้ผมอยากได้มากๆโอ้โหไม่มีเหล็ก มีแต่น็อต
Yeah, I'm laughing on the inside.
โอ้โหแย่เลย
Not gonna fit.
อันนี้ต้องเอาครับผมเดี๋ยวนะผมขอทิ้งนี่ไปแล้วกันผมมีแล้วที่บ้าน
We got a big problem here. We need help now.
มันจะมี quest เข้ามาเยอะมากนะ ผม
Our neighbors just stole every scrap of medicine we had. How are we supposed to put up with this?
เดี๋ยวเราต้องเข้าบ้านก่อนเนาะ
What this town needs is law and order.
โอเค มี quest ที่ บ้านฮะ
We can't stand by and watch bullshit like this happen.
มา เพื่อน เข้าบ้านกันเว้ย <laughs> มี screamer แถวนี้ว่ะ นั่นไงนั่นไงข้างหน้าข้างหน้า เอาว่ะ มานี่ สวยสวย <laughs> เป็นการประสานงานที่แบบลงตัว <laughs> เอาละค่อยๆไป ตรงนี้เป็นหลุมฝังใครวะเนี่ย <laughs> น่าจะฝังพวก คนที่เป็นซอมบี้นะแต่ว่า น่าจะฝังกันไม่ทัน เลยเกิดการแพร่เชื้อเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่บ้านของเราแล้วตอนนี้
Home sweet home. Or whatever.
เรียบร้อย เราได้คนเข้าบ้านใหม่
Welcome.
Okay.
ตอนนี้คือบอกให้เราอัปเกรดในส่วนของ Command Center นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บของไปก่อน แล้วกัน
I'm worried that we're making too much noise in this place.
ตอนนี้คน นี้คือแบบยาไม่มีเลย คนที่ได้มาใหม่ก็คือคนนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยสิเขาเป็นไงบ้าง เขาเป็น sheriff นะผมก็ สถานะก็ไม่ต่างก็คือซอมบี้จะเพิ่มขึ้น1ตัวนะผมแล้วก็จะกินพื้นที่เตียงเพิ่มนะผมชอบเล่นกระสุน โอ้โหบอกเลยว่าความเสียหายนี้ ทำให้ โอ้โห ค่อนข้างที่จะแบบสิ้นเปลืองอยู่นะพวกเลทารอนเนี่ยคือต้องระวังเลยผมมันจะมีข้อพวกนี้ข้อดีและข้อเสีย อยู่ในที่เดียวกัน โอเคต้องเตรียมย้ายเขาสักหน่อยไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวผมขอเล่น quest ก่อนแล้วกันเนาะ
Here we go.
ไหน quest อะไร ไม่มีกระสุนนะฮะคนนี้โอ้โห คือผมต้องไปหา เหล็กก่อนจริงๆว่ะ ดูจากตรงแล้วมันต้องหาจริงๆครับ ไม่หาไม่ได้อะ ปืนนี่คือแบบ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยตอนนี้ <laughs> เราต้องไปคุยกับเพื่อนแถวนี้นะ ก่อนที่จะไปคุยนี่คือผมโอ้โหแถวนี้คือแบบ หาอะไรไม่ได้แล้วอะ โอ้โหแล้วแบบ ต้องเดินเท้าไปด้วยนะโคตรไกล แต่ผมยังไปได้อยู่ครับผมก็คือผมจะต้องไปตรง แถวๆนี้นะ ต้องเดินเดินเลาะไป โอเค มา เดี๋ยวผมจะเดินไปคนเดียวก่อนนะมืดๆช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบฟาร์มของก่อนนะฮะ เราจะเล่นเรื่อยๆนะครับผมโอ้โห ลั่นไม่ได้อะซอมบี้โอ้โหตามมา2ตัวนะฮะ เฮ้ยหลัง ใช่เปล่า ไม่ใช่เว้ยไม่มีเว้ยเฮ้ยโอเคหยุดจ้าตรงนั้น ขอก่อนละกัน ผมขอหาของก่อนนะ อย่าเพิ่งมาเล่นงานเราตอนนี้นะขอร้อง <laughs> ผมยังไม่อยากเจอเปโรตอนนี้เลยฮะผมบอกเลยว่าถ้าเจอนี่คือแบบ ต้องวิ่งจู๊อย่างเดียว ซอมบี้ด้านหน้าผมโอ้โห ผมคิดว่าซอมบี้โอ้โห ตอนนั้นเป็นกลุ่มเลยนะ <laughs> อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง อันตรายสุดๆโอเค ค่อยๆหาโอเคตรงนี้ได้อยู่ ได้น้ำมันมากะลันหนึ่ง ยังไม่พอครับผม ขออีกที่หนึ่งได้ไหม800 เมตรเลยเหรอโคตรไกลเลย ไม่มีรถนี่คือแย่เลยแหละ ช่วงนี้ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนไปก่อนเลยนะผมก็ เราอาจจะต้องเล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะฮะใน โหมดยากแบบนี้นะฮะเพราะว่า ตัวละครผมเบื้องต้นไม่มีอะไรพกติดตัวกันมาเลยนะฮะ คือมีแต่ตัวว่างเปล่าพร้อมกับปืนที่ไร้กระสุน เลยทำให้การเดินทางที่แบบค่อนข้างที่จะตึงเครียดสักนิดนึง แต่ก็ดีแล้วผมมันจะได้แบบว่าไม่ต้องรวดเร็วเกินไปเนาะ ถ้าเรามีตัวละครที่แบบครบเซตหรือแบบทุกอย่างพร้อมหมด มันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นนะฮะอาจถึงแม้จะเจอพวกเปโลที่โหดๆแต่ว่าผมคิดว่า มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
No more deadheads?
ถือว่านี่แหละคือการเอาชีวิตรอดของจริง
Too bad.
<laughs> ต้องมานั่งฟาร์มแบบจริงจังแบบนี้ เฮ้ยเปโลเปโลเปโล โอ้โห เปโล มันเยอะจังวะ ผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย เปโลอยู่แถวนี้ เดี๋ยวผมขอขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน โอ้โหชีวิตติดเปโล มันอยู่ด้านล่างอ่ะผมจะทำไงดี หน่วย support ก็ไม่มี แย่เลยครับท่าน ผมต้องตัดสินใจลงไปว่ะ ถ้าผมไม่ลงไปนี่คือผมแย่จริงๆมีอย่างเดียวคือ เรากินยาจุก เราลงไปแล้วกินยาจุก นั่นไงนั่นไงนั่นไง มีดากมีดาก ไงดีวะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะเนี่ย เลือกไม่ถูกเลย ลงก็ลงวะ ลงไปลบลบโอเคสวย
No more of that.
เนี่ยอึ๊บโอเคใช้ได้อยู่ มาแล้วมาแล้วอึ๊บอันไหนอันไหนอันไหน ไหนวะไหนวะ อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับคุณพี่ อะไรครับอะไรครับคุณพี่ ไหนวะไหนวะ โอ้โห ยังโหด ลบลบอุ้ยอุ้ย <laughs> ขึ้นไปขึ้นไป ลบอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน อุ้ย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  อย่า อุ้ยอะไรครับอะไรครับ ไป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  ไปเพื่อนเพื่อน
On my aunt's prepper plan,
ช่วยผมด้วย เพื่อนครับ
there's a string of numbers next to
คุณเพื่อน ครับช่วยกูด้วย
BOV.
คุณ เพื่อน
The numbers look like GPS coordinates.
คุณเพื่อน จัดการให้ผมที
Feral incoming. Flee now or forever hold your peace.
กระทืบมันเร็วเพื่อน คุณเพื่อนดีมากโอ้โห ขอบคุณมากครับคุณเพื่อน ไม่งั้นผมแย่ผมบอกเลยว่าผมแย่แน่ๆผมคิดว่าตอนนี้คือผมต้องซื้อรถคันหนึ่งว่ะเพื่อนๆครับ ถ้าเราไม่ซื้อรถนี่คือจะเป็นอะไรที่แบบ อยู่ไม่ได้ครับผม ผมคิดว่าเราต้องซื้อจริงๆว่ะจริงๆ เดี๋ยวผมขอใช้รถคันที่แบบน่าจะเดินทางง่ายๆก็คือรถคันนี้เนาะ
Need you to send me some wheels.
ยอม เสียตังค์ 1,000นะฮะ
Don't matter which ones.
เดี๋ยวเราก็ได้กำไรคืนนะครับ ผม
It's on the to-do list.
ตอนนี้อาจจะต้องลำบากนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องใช้ไปลุยภารกิจนะฮะ โอเค <laughs> มืดๆแบบนี้เป็นอะไรที่แบบดูยาก มากๆเลย
That big one is carrying blood plague, I'm sure of it.
จังกนัดโอ้โห เกือบไปแล้ว พี่จังอยู่ตรงนั้น โอ้โห อยู่ดูครับ เดี๋ยวผมถ่ายไฟให้ดู อือหือ พี่จัง <laughs> หนีอย่างเดียว ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว เมื่อพี่จังอยู่แบบนี้เราจะอยู่ทำไม ไป ทำ quest ครับผม
Gotta be a plague heart around here somewhere.
โอเค เดี๋ยวผมจอดรถตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอฟาร์มเหล็กก่อน ถึงแม้จะเสี่ยงแต่เราก็ต้องฟาร์ม ไป มีเหล็กอยู่ฮะที่นี่
No more deadheads around here.
ปิดประตูด้วย เหล็กน่าจะอยู่ตรงนี้ สวย ระวังด้วยระวังด้วย
That's not too bad, I guess.
เวลาเราจะ loot ของไวๆนี่เราต้องระวังนะฮะ ต้องค่อยๆ loot ของเบาๆ โอเค มีของไปขายด้วยนะ กาแทกไปเลยแล้วกัน <laughs> ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ได้เวลาครับผม ขึ้นรถสับเกียร์หมา ไปหาภารกิจ นั่นแน่นั่นโอ้โห พวกซอมบี้โคตรเยอะเลยว่ะแถวนี้ เฮ้ย นั่นไงชนไปแล้วหนึ่ง อย่าชนมากผม พวกรถมันน่าจะพังง่ายด้วยแหละ ลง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  ถึงละ เก็บของไปก่อน ไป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  เข้าไปเข้าไป เอาสวัสดีครับ หนุ่มๆ สาว
I gotta tell you something.
ๆ ฮะ
I like how you think.
ให้เราหาอะไรทุกอย่างหนึ่ง
Lead on.
เพื่อนเมื่อกี้จะลั่นทำไมเนี่ยฮะเพื่อน
Watch out, I saw a plague zombie.
จบเลย
Zeds are getting closer.
ได้กล่องซ่อมรถครับผมตอนนี้ช่วยแล้วกันอ่ะ ขายของได้ป่าวะ
Let's help each other out.
ผม
Sounds good.
โอเค ขายของก่อน ขายของก่อน ขาย
You ready to do this?
ขวดไปให้เขาไป
Why not?
<laughs> มีปืนขายด้วยนะ
That's pretty heavy.
เยี่ยม ให้เราทำอะไรวะเนี่ย ให้เราไปตรงนี้เนาะ จัดไป น่าจะไปรับเพื่อนหรือยังไงครับผม หรือจะไปเคลียร์บ้านแถวนั้น ไม่มั่นใจ แต่ที่รู้อย่าชนซอมบี้นั่นไง โอ้โห พูดไม่ทันคันครับ ขัดคำ ชนซะเต็มๆเลย ไม่เป็นไร หนุกๆนานๆ
Plane here.
We lost another community today. Please, take extreme caution when treating patients with blood plague.
บ้านหลังนี้เนาะ เราหาของไปแล้วใช่ไหมแถวนี้น่าจะหาแล้ว
Anything can happen.
มีรถคันนี้คันนี้ด้วยนะโอ้โหน่าสนใจมากๆอุ้ยมีที่เก็บเสียงแบบนี้ แจ่มๆเลยครับผม
Gonna slow me down a bit.
มีของเต็มเลยว่ะ โอเคเข้าไปด้านใน เอาหวัด ดี
We gonna be okay here? Sure.
อือฮึ ยังไงวะโอเคอ๋อ ขอคืนนะ มันจะลั่นผมปะวะ มันลั่นปะวะ อันตราย
Time for you to die!
นั่นไง นั่นไงเกิดการยิง
Dios mío!
เกิดการยิงกันเกิดขึ้นเกิดการยิงกันเกิดขึ้น อี
God damn it!
อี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 หลบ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 อุ้ยอุ้ยเกือบละ จัดการอี เพื่อนตายโอ้โหอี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  หลบไป
I gotta catch my breath.
โอเค หลบไปอี อีโอ้ แย่แล้วแย่แล้วเพื่อนตายเพื่อนตายโอ้ ปิดประตูก่อนโอ้ชาร์จ stamina ก่อน
Why don't you cry about it?
สวัสดีเพื่อน หลบไปอี อี มันหลบได้ปะอุ้ยอุ้ยจะตาย กินยา เปิดประตูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอื้อล้ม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 แย่แล้วแย่แล้วอือหือตายแน่ตายแน่ไม่ไม่ไม่ลุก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 ขึ้นมาลุกขึ้นมา อือไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เกิดการปล้นกันขนาดนี้ใครจะไปอยู่แล้วครับคุณพี่ อะไรครับอะไรครับหืมหืม ซอมบี้จัดการดีวะเฮ้ย นี่ไงชนแม่งเลย อะไรครับหืม เกือบตายนี่ไงนี่ไงนี่ไงชนได้เว้ยเฮ้ย
No.
นี่ไงชนไปชนมาเหยียบไปเหยียบมา เอาล้ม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  อะไรครับ <laughs> ชนไปก่อน มีปืนเหรอ มีปืนเหรอฮะ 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 อะไรอะไร หืมหืมหืม ยังไงครับ ยังไงครับฮะ ยิงไปดิ โอ้โห
Dry as a bone.
ยังไงครับ
Better move on.
ชนยับเขาเรียกว่าชนยับ ชนยับเยิน โอ้โอ้มันอยู่ในซอกว่ะ อือ
Christ, that cloud stinks.
อือ สวย เอาละพวกซอมบี้น่าช่วยเหลือเราได้ เราไปจัดการมันดีกว่า อือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืออือยังไงวะอือ
Low on me.
โอเคล้มละมันล้มละ สวยเสร็จไปหนึ่ง ซอมบี้อย่าพึ่งนะเว้ย อืออือไหนวะ โอเคตายหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ผมยังไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ <laughs> มันอันตรายซะเหลือเกิน เอาไงดีวะเนี่ย คิดอะไรไม่ออก ขอหาของก่อนแล้วกัน มีแล้วเปล่า มีมีดกับหน้าไม้ กับกระเป๋า
Now where am I gonna put that?
มียาด้วย ไป ตายหาป่าวะคน จัดการเลยเพื่อน
Bad news.
ยืนเฉยเหรอยืนเฉยเหรอยืนเฉยเหรอโอเคไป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 ซอมบี้จัดการเลยเพื่อน กระหน่ำเลยเพื่อน อุ้ยลงไปลงไป แย่ได้แย่ได้ โหโอ้ซอมบี้แก๊สระเบิด แย่ละแย่ละ รอเข้าบ้านรอเข้าบ้าน เอาสิเอาสิยังไงครับ ยังไงครับโดนไปดิโดนไปดิ นั่นนะหลบไปด้วยเอ้าไถยาเหรอไถยาเหรอไม่ได้ไถหรอก จะหนีไปไหนฮะ ฮะ ทำไมเราอุ้ยอุ้ยเราไม่เนี่ยอุ้ยโอ้โหล้ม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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยล็อบบี้ล็อบบี้ ไม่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 ลุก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 ตายครับผม ผมยอมตายนะ เล่นตามเนื้อเรื่อง ไม่ <laughs> ไม่นะ ถือว่าเป็นการเล่นตามแบบบทบาทแล้วกัน
Folks really aren't that happy at home.
ตอนนี้ คือแบบ
I mean, more
เรา ต้องไป
not happy than normal.
จัดการให้เพื่อนนะผม โอเคเราต้องใช้ตัวที่แบบมีกระสุนปืนนะฮะ บอกแล้วว่าตัวธรรมดามันอยู่กันไม่ได้นะฮะต้องมีแบบตัวที่แบบ จัดการได้อยู่นะผมเอาคนนี้ไปเลย ผมมาแล้วครับ ผมจะมาล้างแค้นให้กับเพื่อน ที่ถูกมันกำจัด อะไรครับ มาเนี่ย อีกไม่กี่ทีมันก็ตายเนี่ย มาเนี่ย โอเคตอนนี้คือแบบ
Yeah, I just fucked up real bad.
เพื่อนไม่นะเพื่อนขอโทษ เราต้องยิงเพื่อนไป โอ้โหโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อะไรครับเนี่ยเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ย ฮะ โอ้ เหนื่อยง่ายนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆทุกคนใจเย็นนะทุกคนโอ้โหทุกคนแบบใจร้อนกันเหลือเกินนะ บอกให้ใจเย็นๆกันเนี่ยฮะ ทำไมใจร้อนกันขนาดนี้เนี่ย โอ้ยเอายืนเฉยทำไม โอ้โหดูแต่ละคน อย่ายืนเฉยดิอย่ายืนเฉยขอร้องขอร้อง ขอร้อง ผมเกือบแย่นะครับ โอ้โหมาโคตรเยอะเลย ยังไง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  รัว โอ้ตีไม่ได้อีก ขึ้นมาให้หมด ขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมด จบยัง เอาปืนมา เอาของมาให้หมด <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะสูญเสียคนไป2คนแบบเร็วขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเป็นผมเล่นตามบทบาทไปแล้วกันนะฮะ ตายก็คือตาย รอดก็คือรอด ไม่ได้ซีเรียสอะไร เฮ้ย เอายาวิ่งมาก่อน ตัวละครผมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เนาะ มันมี2คนนี่หว่า อ๋อ ของผมอยู่ตรงนี้เนาะ มันจะติดหน้าต่างทำไมวะเนี่ย โอเค โอ้โห ของที่เรามี กระโปรงกระเป๋า ปืน
That's a lot of stuff.
โอ้โห ต้องทิ้ง ปืนไปแล้วกัน แล้วก็ เอา กระสุน มา
This is going home.
เดี๋ยวผม เอาของไปเก็บก่อน ตรงท้ายรถ โอ้โห ของแต่ละอย่าง มีดนี่ก็ มีดเก็บไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทิ้งมีดนี่ไปเนาะ ผมไม่เอาหรอก โอ้โห เลือกเก็บของไม่ถูกเลยจ้า มันเขาอยู่ตรงประตูอะผมเก็บไม่ได้อะ โอ้โห ฝากครับเพื่อนๆ กลับบ้านกันดีกว่าผมกลับไอ้เบอร์ลิ้นพันเฉย กลับบ้านกันดีกว่าครับผม <laughs> บอกเลยว่าการเสี่ยงชีวิตครั้งนี้ไม่คุ้มนะฮะ ผมรู้เลยว่ามันต้องโดนแน่ๆ แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะตายนะ สุดท้ายก็ตายไปนะผม แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรผม เพราะว่าเดี๋ยวผมก็สามารถที่จะหาคนใหม่ได้นะ แต่ว่าผมคิดว่าจะน่าจะเอาตัวพวกเดเบตมากกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ แล้วเจอกันนะฮะ บ๊ายบายครับ